สี่บาทนะ อันนี้เจ็ดองค์ลายกระดูกมังกรกลมนะคะ กระดูกมังกรกลมนะคะ จะเป็นอันนี้สี่บาทนะ แล้วซอก็มีเจ็ดองค์ถูกไหมเจ็ดองค์ลายเบนซ์ลายที่สองน้ำหนักสี่บาทนะคะมิสเตอร์ตรัง เอ็น จี what does it mean นะคะน้องเบลอแล้วนะคะหกองค์นะคะซอมีเป็นลายเบนซ์นะคะหกองค์ค่ะ น้ำหนักคุณณัฐวุฒินะนะคะ แล้วก็ต่อไปมีห้าองค์ด้วยห้าองค์หน้านะคะเบนซ์ห้าองค์หน้านะคะเบนซ์ห้าองค์หน้า เบนซ์ห้าองค์หน้านะคะห้าองค์นะคะหกองค์มีแล้วนะห้าองค์แล้วนะอันนี้สี่องค์คือมีห่วงด้านหลังเสริมให้นะคะห่วงด้านหลังเสริมให้ตรงนี้นะคะสี่องค์นะอันนี้พูดถึงลายเบนซ์นะคะ สี่องค์ สี่บาทมีสององค์ด้วยหน้าและหลังนะคะหน้าและหลังสององค์นะคะหน้าและหลังสององค์ นะ สององค์นะคะซอมีลายกระดูกมังกร นะคะสององค์ลายกระดูกมังกรด้วยนะคะ แล้วก็ซอก็มีลายเกร็ดมังกรสององค์หน้าและหลังลายตันนะใส่ได้กันเลยนะคะ นะถ้าเป็นสององค์จะมีลายนี้ สี่องค์นะคะสี่องค์นะคะก็คือลายกระดูกมังกรกลมหน้าสามหลังหนึ่งซอไปไวเลยนะไปไวเลยอันนี้สี่องค์นะคะแล้วก็มีแบบห้าองค์เพิ่งมาเติมนะคะห้าองค์ลายกระดูกมังกร ranking เดียวกัน นะคะ ranking เดียวกัน นะลายนี้ซ้อมมีแบบองค์เดียวด้วยนะคะกระดูกมังกรนะคะกระดูกมังกรแบบองค์เดียวไปเลยค่ะ นะ เออไม่ลืมไม่ลืม อ่ะ พันมาสี่บาทก่อนนะคะเพราะลูกค้าขอดูหกนะอันนี้นะอ่ะจบที่อันนี้ต่อไปมังกรเหลี่ยมเดี๋ยวตอนไล่สามองค์ให้ชมเลยแล้วกันนะคะไหนๆก็มาสามองค์แล้วจะได้ไม่งงกัน แล้วก็ลายเบนเอ่อลายแปดเสานะคะห้อยได้สามองค์นะคะน้ำหนักสี่บาทนะคะ ลาย ลายโบเตก้านะคะโบเตก้า นะคะโบเตก้าสามองค์ค่ะ เป็นลายโป่งๆนะขอโป่งอีกสักเส้นหนึ่งแล้วกันนะคะ ลายเบนกลมค่ะ เบนกลม สามบาทไอ้สี่บาทนะคะ สี่บาทสามองค์นะ อ่ะถอดเลยองค์เอาตันบ้างนะคะก็คือลายซีตองตันนะคะแข็งแรงทิ้งตัวดีนะคะซีตองตันค่ะ ยาวสวมคอแล้วก็ลายหวายอิตาลีนะคะ นะคะอิตาลีตันนะคะสามองค์ค่ะ ลายต่อไป นะคะสามองค์นะคะมีเยอะมาก นะคะสี่บาทนะ ลายนี้ค่ะ หกเสาตันค่ะอ่ะใส่หกเสาตัน แล้วก็ลายเกล็ดมังกรตันค่ะ สามองค์นะคะ อืม โอเคถอดเลย อ่ะลายกระดูกมังกรกลมลายสรวิทย์นะคะแบบตันนะคะ นะคะแบบนี้เลยอ่ะสองสองเส้นนี้ใส่ให้ชมค่ะ นี่นี่คือสามองค์นะคะ สี่บาทนะ แล้วก็ถ้าเป็นสามองค์นะคะแบบคดกิจนะคะแบบโปร่งเล็กนะคะอันนี้ซอก็แนะนำทิ้งตัวดีโรงงานนี้นะคะไม่ขัดกัน นิ่ม นะคะซึ่งเวอร์ชันนี้มีทั้งแบบองค์เดียวด้วยนะคะของโรงงานนี้มันนิ่มจริงๆนะดูสิ บางที่นี่อย่างนี้ไม่ได้เลยนะเขาบอกเลย <laughs> ขัดกันหน้าดูนะคะอ่ะ ให้น้องใส่ให้ชมค่ะ มีทั้งแบบองค์เดียวและสามองค์นะคะสำหรับลายนี้นะลายคดกิจนะคะแบบโป่งเล็กนะไม่ได้ใหญ่แล้วก็ไม่ได้ตันนะคะอ่ะถอดเลย แต่ถ้าเป็นหกองค์จริงๆตอนนี้ที่มีนะคะก็จะเป็นลายนี่ค่ะ หวายภูบินหน้าห้าหลังหนึ่งถ้าชอบตันนะคะถ้าชอบตันนะอ่ะหกองค์ นอกจากหกองค์มีสองสองลายลายเบนซ์กับลายหวายภูบินนะคะทีนี้เราไปองค์เดียวกันบ้างนะคะหกนะคะสี่เส้นนี้ ลายเบนซ์นะคะหกเสาโป่งเล็กตีตองกลมคดกิจทรงเครื่องนะคะอ่ะนี่ค่ะคุณโนบิมารุอินะคะต้องอ้อยสามหรือสี่องค์มีไหมอ่ะเดี๋ยวหนูห้อยห้อยอันนี้แบบองค์เดียวๆสี่บาทไปก่อนนะคะอันนี้ค่ะสามองค์ต้องอ้อยห้าบาทนะคะคุณคุณโนบิ คนไม่ค่อยชอบแต่ซ้อมองว่าใส่แล้วลื่นจริงๆ สบายคอมากๆได้รับการยืนยันจากลูกค้าหลายคนเลยนะคะแล้วก็ไม่ได้ดูแก่นะเหมือนงานทองขัดมันสวยๆนะคะอันนี้ห้าพูดไปสลับไปสลับมาสี่บาทแบบองค์เดียวอ่ะถอดเลยค่ะลูก มันมีต่อค่ะสำหรับคนที่ชอบงานสไตล์แบบอิตาลีคุณโนบิแป๊บเดี๋ยวซอให้น้องใส่ให้ชมนะคะสไตล์แบบสายฝอเดี๋ยวซอคัดแบบสายฝอให้นะคะสายฝอคือฟิกาโลอิตาลีและถ้าชอบแบบเป็นงานสองสีสี่บาทนะคะหนาที่สุดเท่าที่ทำได้ของโรงงานในประเทศไทยสี่มังกรห้อยแบบเดี่ยวๆเส้นนี้จะยาวนิดนึงยาวเท่าไหร่วัดก่อนยาวเท่าไหร่วัดก่อนรู้สึกว่าจะเหมาะสำหรับคนตัวใหญ่หน่อยเส้น ยี่แปด เส้นนี้ล่ะ สามสิบค่ะดูก็รู้เลยอ่ะสามสิบ คนตัวใหญ่นะใส่ได้สองลายแปดเสาคงจัมโบ้ซอเอามาสำหรับคนตัวใหญ่จริงๆนะคะแล้วก็สองเส้นนี้คือยาวมากๆใส่ได้เลยไม่ต้องกลัวนะคะไม่ต้องกลัวแล้วก็สายฝอมีอีกลายหนึ่งสายฝอก็ลายโซ่นะคะ ลายโซ่ยาวๆสี่บาทอู้เยอะมากลูกค้าขาเห็นร้านเล็กๆอย่างนี้ห้องเดียวนะคะพูดเลยทองไม่น้อยนะคะ แปลกตาเยอะมากนะคะลายโซ่ค่ะ นะแล้วก็ลายที่ซอขอแนะนำเลยเขาเรียกว่าลายหวายภูรินต้องโรงงานนี้ที่ซอเคยบอกถึงจะเห็นของแล้วสวยปักแล้วแน่นนะอ่ะใส่ไป นะคะนี่คือน้ำหนักสี่บาทนะคะต่อไปของคุณโนบิซอให้ชมเลยค่ะ